คือไม่รู้ว่าต้องการเงินเท่าไหร่ใช้หนี้คือใช้จนแบบจังไม่ไหวแล้วจังไม่ไหวแล้วจริงๆ เจ้าหนี้โทรมาทุกวันเพราะคิดว่ายังไงจังต้องใช้แต่มันไม่ใช่หนี้ที่จังก่อ ทุกคนเข้าใจไหมเขาไม่เคยพูดในข้อเสียของเขาออกมาเขาแค่ต้องการให้เราอะเสียหาย ต้องการให้ครอบครัวเราเสียหาย ซึ่งโอเควันนี้สำเร็จแล้วดีใจด้วยดีใจด้วยจริงๆแต่วันเนี้ย จะพูดเลยว่า ขอให้เราไม่มีอะไรต่อกันอีก จบแล้วจังก็จะดูแลครอบครัวของแจงตอนเนี้ยคือจังรู้ว่าจังไม่มีแม่ แต่จังก็ไม่เคยทำกับลูกแจงว่า กูจะทิ้งลูก คือจังเอาปมด้อยของจังอะมาพัฒนาครอบครัวของจังเอง ให้มันดีที่สุด ทุกวันนี้แม้ทั้งลูกเขาจังก็จ่ายเงิน ค่าเทอม เงินเดือน
งั้นขออนุญาตตัดตอนนิดนึงนะคะก็คือดิฉันเลี้ยงเด็กมาสามคน ดิฉันสอนว่าเด็กสามคนนี้คือพี่น้องกันจริงๆทุกคนก็เลยฝังใจว่า ว่าแจงกับบูเนี่ยเป็นพี่น้องกัน คุณมั่นใจเหรอว่าคุณเป็นพี่น้องกับแจง คุณมั่นใจแค่ไหน คือฉันเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาว่าเป็นพี่น้องกัน คุณมั่นใจแค่ไหนว่าคุณเป็นพี่น้องกันเคยตรวจ ดี เอ็น เอ เปล่า แล้วมีอีกคนหนึ่งหลานอีกคนหนึ่ง ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นพี่น้องใครเป็นแม่พ่อแท้ที่แท้จริง อ่า ความลับอยู่ที่ดิฉันแต่ตอนนี้ดิฉันก็บอกตรงๆแล้วว่าดิฉันเลี้ยงทั้งสามคนเป็นลูกพี่สาว แต่ฉันไม่ได้เปิดเผยเท่านั้นเองเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเปิดเผยเหตุผลก็คือเราเลี้ยงเขาเราก็เหมือนลูกเราอยู่แล้วเราเลี้ยงเขาจนเติบใหญ่ขนาดนี้จนณวันนี้เขาแต่งงานกันทุกคนและประสบความสำเร็จด้วยคนที่หนึ่งก็ประสบความสำเร็จก็คือพี่แจงคนที่สองก็คือชื่อป๊อกก็ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เหลือเขาคนเดียวค่ะ เขาอยู่แต่ในคุกค่ะเพิ่งออกมาหายใจได้แป๊บเดียวจะเข้าคุกอีกแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่งออกมาเอาอีกแล้วค่ะสร้างปัญหาอีกแล้วแล้วแบบนี้ มันจะมันจะทำให้ที่บ้านทรมานกันแค่ไหนทำทุกอย่างให้เพื่อความรักแต่คุณกำลังทำลายทำลายพวกเราทำลายใครทำลายดิฉันดิฉันเป็นนักธุรกิจคุณเอาดิฉันไปประจานไปนั่งด่าไปนั่งว่า ดิฉันเป็นนักธุรกิจนะคะอยู่ในแวดวงสังคมของธุรกิจ ส่วนลูกดิฉันอยู่ในแวดวงของเอ่อ นักร้องนักดนตรี สามีเขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะก็ก็จะทำลายทำลายเพื่ออะไรในขณะที่เราให้ทุกอย่างกับคุณนั่นคือความมืดมนที่บังดวงตาคุณ
ไม่อยากไปยืดเยื้อว่าเราทำอะไรบ้างมันดูเหมือนแบบรำลึกบุญบุญคุณอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่จังจะไม่พูดตรงนั้นละจังจะพูดแค่ว่าทุกคนมีสิทธิ์คิด ทุกคนมีสิทธิ์ฟังทุกคนมีสิทธิ์ไตร่ตรองบางคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจของทุกคนแต่หลังจากนี้จังจะไม่พูดแล้วจังจะเดินหน้าต่อใช้ชีวิตต่อ โดยที่ ไม่มีญาติพี่น้องคนไหนแล้วเท่าที่มีในครอบครัวจังก็จะทำแล้วก็ดูแลทุกคนให้ดีที่สุดเหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเขาอยากจะพูดอะไรหรืออยากจะฟังอะไรถ้าใครอยากจะสนับสนุนก็ก็ก็แล้วแต่แต่สำหรับแจงแจงไม่ไม่ต้องส่งมาให้จังดูแล้วนะคะเพราะว่า แจงเลือกที่จะไม่รับรู้รับฟังอะไรเกี่ยวกับคนคนนี้แล้วจริงๆก็ถือซะว่าเรา ได้แค่นี้เนาะ
คือเขาทิ้งไปเนี่ยประมาณตอนนั้นแม่ฟ้าก็ไปตามหานะคะตามหาตอนนั้นหายไปประมาณสิบกว่าปีก็ตามหาก็ตามหาไม่เจอจน ยี่สิบปีแล้วอ่ะก็ไม่ตามแล้วอ่ะคือเขาทิ้งเราแล้วอ่ะถ้าคนถ้าถ้าเป็นสมมุติเราเป็น เป็นเราอะนะเราโดนทิ้งยี่สิบปีจะตามไหมคะถึงวันนั้นแม่ฟ้าก็ไม่ตามแล้วเพราะแม่ฟ้าตามมาเยอะแล้วแม่ฟ้าไปตามหาดใหญ่ภูเก็ตไปตามทุกที่ทุกแห่งทุกคนเอารูปถ่ายเนี่ยไปเดินตาม จนแม่ฟ้าท้อแล้วก็ไม่ตามแล้วเพราะตามมาก็ไม่มีประโยชน์ ก็แม่ฟ้าก็เลี้ยงของแม่ฟ้ามาจนทุกวันนี้ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนแม่ฟ้าไม่ได้เลี้ยงพี่แจงคนเดียวนะเลี้ยงคนเยอะมาก แต่คนที่แม่ฟ้าเลี้ยงเป็นลูกก็คือพี่แจงแล้วก็เด็กสองคนนั้นแต่เด็กอีกคนนึงเป็นเด็กดีชื่อพี่ป๊อกก็ประสบความสำเร็จ นะคะแต่มีเด็กคนเดียวที่ไม่ประสบความสำเร็จก็แค่นั้นเอง ก็ก็เลือดเลือดเดียวกันหรือเปล่าพี่สาวแม่ พี่สาวแม่แม่ฟ้าก็คือเลือดก้อนเดียวกันแล้วก็ถ่ายเลือดมาให้เลือดก้อนนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะพี่กับน้อง ถูกไหมคะเพราะมันเป็นเลือดก้อนเดียวกันหมดเลยถ้าจะเรียกแม่ก็ไม่ได้แปลกจะเรียกน้าก็ไม่แปลก จะเรียกคำว่าแม่หรือน้ามันคือคำคำเดียวกันเพราะเป็นได้ทั้งน้าเพราะเป็นน้องสาวเป็นได้ทั้งแม่เพราะเลี้ยงเขามาตั้งแต่สองเดือนไม่แปลก ดิฉันไม่แคร์ ไม่แคร์มากๆแล้วก็ดิฉันก็ยอม ไม่น้อมรับคำว่าน้ามาถึงวันนี้ดิฉันก็ต้องน้อมรับคำว่าแม่เพราะว่าดิฉันถูกคำว่าแม่มาตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้และดิฉันก็ไม่ชินกับคำว่าน้าด้วยดิฉันดิฉันชินคำว่าแม่
กูเคยกูเคยโทรไปด่ามึงไหมอีแจงกูเคยโทรไปด่าแจ๊ดไหม มึงนะอีหัวเสนะอีคุณนายอีคุณนายจอมปลอมลวงโลกนะ มึงนะพูดคนเดียวเลยกูจะบอกให้ เที่ยวไปปักปลุกปั่นคนโน้นคนนี้มึงจำไว้เดี๋ยวสักวันมึงจะจนมุมมึงโกหกได้เพราะว่ามึงคุยทีละฝั่งมึงโกหกอะไรเขาไว้อะมึงไปทำลายครอบครัวเขาไว้มึงไปสนับสนุนให้ครอบครัวเขาเลิกกันเพื่อที่จะมึงได้เขี่ยคนโน้นคนนี้อ่ะเขารู้หมดนะไม่ใช่เขาไม่รู้อ่ะมึงจะให้กูพูดไหมก่อนหน้านี้ก่อนที่มึงจะรวยมาเจอผัวมึงอ่ะมึงทำงานอะไรกันถึงกูจะเป็นเด็กกูรู้หมด คลิปวิดีโอวิดีโอที่มึงอัดไว้ที่มึงว่ากูโรคจิตอ่ะที่มึงอ่ะของมึงอ่ะโรคจิต มึงเก็บไว้ทำอะไรกูรู้หมดแหละถ้าสักวันเขารู้เรื่องจริงเรื่องที่พี่สาวมึงตายแล้วมึงทิ้งพี่เดี๋ยวเขาจะเชื่อกูที่กูพูดทุกอย่าง ตอนนี้เขาไม่เชื่อกูหรอกเพราะว่ามึงมีเงินเขาเชื่อคนมีเงินถ้าทุกคนที่ดูอยู่นะแล้วรู้ว่าสิ่งที่มันทำที่มันทิ้งพี่สาวมันที่มันที่แจงทิ้งแม่มันแล้วพวกมึงจะเข้าใจว่ากูเจออะไร คือเรื่องที่มึงฟังทั้งหมดกูบอกเลยนะโกหก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยและอีแจงนะมึงอ่ะรู้ตัวดีอยู่ว่ามันเป็นคนยังไงแต่มึงพยายามปกปิดช่วยมันมึงจำไว้นะกูจะแฉให้ได้แล้วมึงจำไว้นะถ้าใครเอาป้ายมาติดบ้านประกาศขายบ้านหลังนี้นะมึงจำไว้นะมึงต้องรับมึงต้องรับผิดชอบทุกอย่าง แล้วมึงจะเจ็บปวดมากกว่าที่มึงที่มึงคาดคิดอีกมึงกับกูไม่เคยทะเลาะกันกูไม่เคยด่ามึงสักคำด้วยแล้วกูไม่เคยโทรไปขู่กรรโชกมึงอย่างที่มึงพูดด้วยอีสิบแปดมงกุฎอีคุณนายป้าน่ะเป็นคนพูดทั้งนั้นกูรู้ทุกอย่างแหละเวลามันไปพูดอะไรกับมึงพูดเลยเนี่ยถ้าใครสงสัยถามเลยจริงไหมที่ว่าพี่สาวเจอตายอ่ะแล้วศพอ่ะไปทิ้งโรงพยาบาลไปทิ้งได้ไงมึงเกิดศาสนาอะไรมึงเกิดศาสนาพุทธหรือเปล่าไอ้พวกแฟนคลับเหมือนกันที่บางทีพูดแบบว่า เออเขาตายมันไม่ใช่เกี่ยวเขาตายคือใครตายกูก็ไม่สนหรอกอันนี้มันเป็นญาติพี่น้องกันตายมึงลองคิดดูว่าถ้าเป็นญาติพี่น้องมึงตายแล้วมึงเอาไปทิ้งโรงพยาบาลไปทิ้งมันใช่เหรอแล้วกับเกิดอีแจงเดี๋ยวไปทำบุญนู่นยายเจ๊เดี๋ยวไปทำบุญนู่นมึงมึงทำเพื่อเอาหน้าแต่ถึงเวลาจริงญาติพี่น้องมึงตายเนี่ยมึงเอาไปทิ้งแบบนั้นได้ไงแล้วมึงไปโกหกคนนู้นคนนี้มึงบอกว่าเขาตายเขาบริจาคศพให้โรงพยาบาลเป็นเป็นอาจารย์ใหญ่นะกูขอดูใบใบที่บริจาคเขาจะบริจาคได้ไงตอนมาเขาก็สะง่อมสะแง่มแล้ว มึงโกหกเขาทั้งนั้นทุกวันเนี้ยศพเขาอยู่ที่สุสาน ที่สระบุรีประเด็นเนี่ยผมชี้ว่าผมอาจจะชี้ทั้งหมดว่าประเด็นทั้งหมดว่าคนที่กล้าทิ้งญาติพี่น้องตัวเองอ่ะแบบว่าเป็นศพไร้ญาติถึงขนาดว่า เอาศพให้มูลนิธิไปบริ บำเพ็ญกุศลโดยที่จัดการเองโดยที่ไม่ได้เผาเลยอ่ะมันมันมันเป็นคนแบบสมองแบบไหนมันเป็นคนที่มีความคิดแบบไหนนั่นแหละนั่นน่ะมันเป็นแบบนั้นแหละอีนี่มันเป็นแบบนี้แต่มันสร้างภาพแล้วมันก็พยายามไปโกหกคนนู้นคนนี้ว่าเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ให้ตัวเองดูดีซึ่งจริงๆแล้วอ่ะบอกให้เลยว่าวันที่ตายแม้แต่มันก็ไม่ได้เข้าไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลแต่ความรู้สึกผมว่ามันแปลกๆคือถึงลูกกับแม่ไม่มีความผูกพันกันแต่กูถามว่าพี่กับน้องไม่ได้มีเรื่องโกรธเคือง เอ่อบาดหมางกันทำไมไม่ไปดูเขาทำไมไม่เอาศพเขาไปทำมึงอยู่บ้านหลังละยี่สิบสามสิบล้านให้คนไปพูดทั่วอุ้ยแม่แจงรวยมึงปลอมพวกมึงโกหกกูจะบอกให้พวกมึงโกหก มึงปลอมทั้งนั้น คนดีๆปกติเหรอไอ้เหี้ยทิ้งศพพี่พี่ตัวเองได้ลงคอ เนี่ยที่มึงไปโกงงั้นมึงกูขอเลยมึงไปเผาศพวัดไหนกูขอดูรูปหน่อยที่แจงบอกอ่าไปเอาศพไปบริจงบริจาคอะไรก็แล้วแต่น่ะมึงเอามาพูดเลยนี่กูยังไม่แฉหลายเรื่องนะมึงบอกว่ามึงตาม มึงตามหาพี่สาวมึงอีแจงตามหาแม่มันกูถามว่าตอนเนี้ยกูมีพี่น้องสามคนเนี่ยมีกู ไอ้แจงและไอ้ออยสามคนเนี่ยกูถามว่าพี่สาวกูตอนนี้อยู่ไหนกูไม่เคยเห็นใครตามเลยสามสิบปีมึงโกหกกันทั้งนั้น มึงพูดมาสิว่ากูมีพี่น้องกันสองคน มึงพูดสิมึงมึงใครที่ใครที่ใครที่ได้ยินลองกลับไปถามดูว่าตกลงพี่แจงมีพี่น้องสองคนหรือสามคนเนี่ยแค่นี้มันก็โกหกแล้วที่มันบอกมันตรงมันตามอ่ะผมอ่ะมีพี่สาวอีกคนนึง เป็นพี่สาวคนโตผมคนกลางแจงมาเป็นคนเล็ก ถามเด็ว่าตอนนี้พี่สาวกูอยู่ไหนไหนกูไม่เคยเห็นใครตามไม่เคยเห็นไปตามออกรายการทั้งๆที่แจงก็ดังมึงก็มีตัง มึงอ่ะกูดูแล้วที่แม่กูอ่ะต้องพัดผ้าออกจากพ่อจากแม่จากบ้านไปเพราะมึงนั่นแหละเป็นคนที่ขี้อิจฉาที่สุดในครอบครัว แต่ก่อนนะมึงอ่ะชื่ออีดำเพราะว่ามึงตัวดำกูดูแล้วมึงเป็นคนขี้อิจฉาเห็นใครหน้าตาดีกว่าไม่ได้เห็นใครได้ดีกว่าไม่ได้ จนทำให้แม่กูอยู่ไม่ได้ กูบอกเลยจริงๆกูก็โกรธแม่กูที่ไม่มาแต่กูเชื่อว่าเขาคงมีเหตุผลของเขากูว่ามึงนี่แหละ ขนาดกูเจอกูยังแขยงเลย